สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ก็ปีนี้นะครับ ก็ผ่านไปแล้วหนึ่งปีเต็มๆเลย ปีนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ใช่ป่ะ เออแล้ว ก็ผมจะบอกว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะมารวมรวบรวมนะครับ ภาพที่เราเนี่ยได้วาดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง ก็ปีนี้เป็นปีที่แบบ อ่าเขาเรียกว่าไง คือแบบผมเป็น โอ้ย ผมอะไร ปีนี้เป็นปีที่แบบผมได้วาดงานเยอะที่สุดนะฮะ เป็นงานวาด เดี๋ยวแปลงกล้องก่อนนะ เป็นปีที่แบบงานผมออกเยอะที่สุดแล้วนะครับ ก็โอเคไม่พูดมากนะ เดี๋ยวเราไป เริ่มดูจาก อันนี้เป็นเล่มนี้เนี่ยเป็นเล่มที่สามนะครับ เล่มที่หนึ่งที่สองเนี่ยไม่ได้เอามานะ เป็น เล่มสองเล่มนั้นนะมันอยู่อีกบ้านอีกหลังหนึ่งที่ห่างจากบ้านหลังนี้ไปประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะ ไกลมากนะเออ ลืมเอามา ลืมเอามาในบ้านหลังนี้ ก็เริ่มจาก อ่า รูปแรกเลยนะ รูปแรกไม่ใช่รูปนี้เด็เป็นรูปอ่า ไม่ใช่รูปนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้นะเป็นตัวละครอะไรนะจำไม่ได้ ไม่ได้ดูในเรื่องนารูโตะอะ เออใช่ นารูโตะนะผมบอกเลยว่าผมแค่ได้ยินชื่อว่านารูโตะแต่ไม่ไม่เคยได้ดูเลย อันนี้ก็จะเป็นบิลลี่ไอลิชนะครับ เป็นศิลปิน ชาวอเมริกานะ ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วแหละเออ ต่อไปนะเป็นการ sketch ภาพนะฮะ sketch ภาพที่ sketch เล่นๆนะเออคือเป็นการ sketch ภาพเล่นๆนะ นี่ก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็เป็นการ sketch ภาพตาจับอะไร ใช่ประมาณนี้เป็นงานเป็นงานในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็อีกฝั่งนึงก็จะเป็น รูปเท้าเท้าเท้าพี่เอง <laughs> ไปดูใน TikTok อะมันมีอยู่นะเออ อันนี้ก็จะเป็นคุณลุงนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ เจอในอินเทอร์เน็ตก็วาดนะฮะ แล้วอันนี้เป็นหมอนนะ หมอนนอน ไม่ใช่หมอนนอน เป็นหมอนโซฟานะเออ <coughs> เห็นแล้วก็เอามาวาดเลย แล้วก็ แล้วก็เอ่อนี่นะ เป็นโปรไฟล์ของพี่นั่นเองนะ โปรไฟล์ โปรไฟล์ที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้ แล้วก็เป็นโปรไฟล์รีวายนะ รีวายวาดเมื่อเดือนสองวันที่สองเดือนสามปี ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ประมาณนี้ ตั้งโปรไฟล์ TikTok แล้วก็โปรไฟล์ YouTube ด้วย ส่วนอันโปรไฟล์ที่แบบมันเป็นอันแดงๆนั่นเออ เคยทำคลิปสอนอยู่ ทุกคนไปดูที่ช่องนี้นะ ช่องนี้ ใช่ เป็นช่องแรกที่แบบตอนนี้มีปัญหาอยู่ ใช่ อันนี้ก็จะเป็น อะไรวะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ ชอบไอ้สองตัวนี้มาก ต่อไปก็นี่เลย เรายังอยู่ที่หนังไททันเหมือนเดิมนะ <laughs> ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นคนในอ่าอินเทอร์เน็ตนะ เจอมาแล้วเอามาวาดนะ ส่วนนี้เป็นทุกคนรู้จักเกม Resident Evil ไหม ใช่ นี่เป็นลูกสาวของเจดิมิทริสนะครับ นะ ประมาณนั้น ส่วนนี้ก็จะเป็นปีศาจนะ ซอมบี้ เออ ซอมบี้หัวเน่า <laughs> อันนี้ก็จะเป็นการอ่านี่จะเป็นคลิปที่ผมได้ทำการสอนวาดตาเข้าไปนะครับเออนะครับเป็นการสอนวาดตา ไปดูได้นะครับโอเครูปต่อไปเลย เราจะไปเร็วๆนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปอันนี้เป็นรูปเอ่อ รูปทำลง TikTok นะแต่ว่าแต่ว่าอ่าไอ้ TikTok คิดว่าอันนี้เป็นเลือดอะ <laughs> แล้ว คลิปโดนแบนเฉยเลยแล้วก็เลยลบคลิปทิ้ง ส่วนอันนี้ก็เป็นรูปอ่าของคนอังกฤษนะครับ เอออยู่ในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ โอเคต่อไปต่อไปอันนี้เป็นรูปแม่มดนะฮะอืมเอาแอปเปิลสักหน่อยไหม ประมาณนี้ <laughs> เสียงไม่คือต้องแบบ เออเอาแอปเปิลสักหน่อยไหม <coughs> อันนี้จะเป็นน้องเหมียวนะฮะ น้องเหมียวที่โคตรน่ากลัวไอ้ชิบหาย อ่ารูปต่อไป อันนี้เป็นรูปภูเขานะฮะเพิ่งวาดได้ สองสาม วันนี้เอง ลง TikTok ฮะเออ ส่วนนี้ก็จะเป็นรูปอ่าอะไรนะใส่ออกซิเจนต้นไม้ รูปต่อไปอ่ะไม่มีแล้วแล้วก็เหลือเยอะอยู่นะยังไม่ได้วาดเลย คือไอ้เราเนี่ยคือแบบชอบซื้อสมุดไว้ซื้อเยอะมากแต่ว่าวาดไม่หมดสักเล่มเลย อ่ะเล่มต่อไปนะ เล่มเล่มนี้เล่มนี้ก็เป็นสมุดอ่าสีน้ำตาลนะน้ำตาลน้ำตาลนะแต่ว่าเออ นี่เป็นช่วงที่ ถึงสองแสน sub นะ ที่ TikTok นะช่วงนี้แต่ตอนนี้ก็เก้าแสนจะถึงหนึ่งล้านละ ขอบคุณมากนะขอบคุณทุกคนที่ติดตาม <laughs> อยากจะร้องไห้เวอร์ไปแล้ว โอเคนะครับก็ ใช่ครับมันมีแค่ใบเดียว <laughs> มันมีแค่ใบเดียวจริงๆเป็นลูกโป่งเนี่ยเออ ใช่อันนี้เห็นปะเหลือเยอะเลยไม่ได้วาดเลย ซื้อมาเยอะจิ้มหายแต่วาดไม่หมดสักที ต่อจากนั้นนะครับก็เป็นหนังสือรุ่น อ่า Faber Castell นะครับเป็น drawing book นะครับเป็นหนังสือวาดรูปนั่นแหละ แล้วก็อันนี้เป็นคุณ เอ่ออะไรนะโอ้ยทำไม ทำไมผมจำชื่อพวกละครนี้ไม่ได้หรือว่าโกเทนเออใช่โกเทน ส่วนนี้ก็เป็นรูปกาเฟนะครับเออใช่มันเป็นกาเฟนะที่เราตั้งใจทำให้มันโหดแล้วก็วาดลงนะครับแต่ว่า พอวาดแล้วเนี่ยไอ้กระดาษไอ้กระดาษเนี่ยมันไม่มันมันไม่โอเคมันไม่ work นะก็เลยได้แบบเละๆต่อจากต่อจากหนังสือเล่มนี้ก็ ก็คือเล่มนี้นะครับ หลังจากที่สองแสน sub เนี่ย หลังจากที่ในช่อง TikTok มีสองแสน sub เนี่ยก็เริ่มทำให้พวกนี้แหละฮะก็เลยแบบมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะฮะ ไม่ใช่ฝั่งนี้ดิฝั่งนี้ใช่ นี่เป็นรูปแรกที่ทดลองใช้สีอ่าสีน้ำนะฮะหรือสีอะคริลิกใช่มันเละมากจินตนาการโคตรเวอร์เลยตอนนั้นแต่ว่าวาดมาได้แบบนี้ อันนี้เป็น รูปแรก ไม่ไม่ใช่รูปแรกมันเป็นใช่มันคือรูปแรกที่ผมชอบที่สุดแล้วก็ได้ปาประสบผลสำเร็จนะครับ <laughs> ในช่อง TikTok อะเออ ขอบคุณด้วยนะครับทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็ชอบผลงานนะครับ แต่ก็รูปต่อไปก็ รูปนี้ รูปนี้คือจินตนาการสูงเกินความสามารถก็เลยวาดออกมาเป็นแบบ คือความรีบด้วยไงดู ดูแบบการระบายสีอะเออ คนรีบแหละ รูปต่อไปนะครับรูปนี้ก็ผมค่อนข้างชอบเลยนะเป็น my favorite picture เลยนะ ก็ <coughs> เสียงแหกเสียงแหก ก็จะประมาณนี้สวยอยู่นะเออชอบชอบไปตรงสีม่วงๆไอ้พูด <laughs> แล้วก็ตรงดอกไม้ด้วยไม่ต้องพูดไปเดี๋ยวคลิปมันจะยาว อันนี้ก็น้ำชาเขียวนะครับรูปนี้ค่อนข้างชอบเลยรูปนี้ผมชอบแต่คือแบบมันเป็นพวกไอ้ประตูมันเป็นรอยน้ำมาแห้งอ่ะเออแล้วมันเป็นแบบนี้ก็ ก็ภาพต่อไปนะครับก็จะเป็นชาวไร่ชาวนานะครับคือ ภาพต่อไปก็ความรักความรักนะครับต่อมานะครับเป็นรูปแม่น้ำในถ้ำนะครับ นี่ชอบตรงแม่น้ำนี้มากเลยแล้วก็นอกถ้ำก็จะเป็นจักรวาลนะนะเออ ส่วนรูปนี้ก็เป็นพวกพวกอกหักนะที่ชอบมาเม้นใน TikTok แล้วก็ทำให้พวกเขาเออนั่งร้องไห้ซึมเศร้าอยู่ตรงนี้ บ้านชนบทแล้วก็ในเมืองนะชนบทในแล้วก็ในเมือง <coughs> รูปต่อไปเลย รูปนี้คือแบบผมชอบไอ้พวกต้นหญ้านี่มากเลย แต่ว่า คนดูใน TikTok โคตรน้อยเลยในคลิปนี้ โคตรน้อยน้อยมาก แล้วก็โอ้โหอันนี้อันนี้ค่อนข้างชอบเลยนะทุกคนดูจากตรงเนี้ยเออผมชอบที่แบบมันมีพวกต้นไม้อะไรเงี้ย ไม่ใช่ดอกไม้พวกดอกไม้บินอะไม่ใช่ต้นไม้ดอกไม้ อันนี้ก็จะเป็นปีศาจนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวบางคนเนี่ยเคยดูมาแล้วแหละผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยดูเดี๋ยวเรามานับกันนะฮะ อ่าหนึ่งก็คือไอ้สามเหลี่ยมนะเป็นช่วงสควิดเกมกำลังดามนะฮะหนึ่งนะครับหนึ่งเป็นหัวสามเหลี่ยมสองทุกคนจะเห็นตาอยู่ตรงนี้ก็ปากใหญ่ๆตรงนี้ใช่นี่แหละคือสอง แล้วก็สามนะครับทุกคนจะเห็นปากกว้างแบบใหญ่ๆตรงนี้ นี่คือสามนะตาตรงนี้สี่นะครับก็คือไอ้สัตว์ตัวนี้ ห้าคือไอ้ตัวนี้คล้ายๆอ่าคล้ายๆโควิด <laughs> แล้วก็ อ่า ห้าอันนี้ห้าใช่ไหมอันนี้ห้าใช่ไหมใช่แล้วก็หกนะครับมาตรงนี้ทุกคนเห็นตาตรงนี้ไหมแล้วก็ปากตรงนี้เนาะใช่ อันนี้แหละหก เจ็ดนะก็คือให้ตรงนี้นะ แปดก็คือตรงนี้ตาตรงนี้ปากตรงนี้อันนี้จะเป็นเหมือนช้างนะเออ แล้วก็เก้านะครับทุกคนเห็นตาตรงนี้ไหมใช่แล้วก็ปากตรงนี้ เก้าตรงนี้นะแล้วก็สิบนะครับแล้วตรงเล็กๆตรงนี้นะตาตรงนี้นะครับ ผมเกือบจะทำสิบเอ็ดแล้วไอ้ตรงเนี้ยเออแต่ว่าคิดๆไปช่างเหอะ ก็จะประมาณนี้นะ เออไม่มีอะไรมาก เอ้ยใช่สิบเอ็ดสิบเอ็ดตรงนี้เห็นไหม ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมตาตรงนี้แล้วก็ปากตรงนี้เออแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ อ่าอาวุธ เออ ก็รูปสุดท้ายนะเป็นรูปที่ผิดพลาดอย่างมหาศาลนะก็เลยเอาสีน้ำมา ระบายทับเข้าไปมันก็เลย เละๆนิดหน่อยนะเออดูคนเละเลย หลายคนบอกว่าสีเหลืองสีแดงสีดำเป็นธงเยอรมันว่าซั่น ต่อจากสมุดเล่มเมื่อกี้นะก็จะก็ก็จะเหมือนเดิมเลยนะเป็นสองเล่มเดียวกัน ต่อมาก็จะเป็นรูปนี้นะก็ค่อนข้างสวยนะแต่ที่ผมคิด ก็ออกมาได้ perfect เลยทีเดียวละอืม สีก็ผสมมาได้พอดีนะเออคือแบบ บางทีแบบอารมณ์ดีๆอะไรเงี้ย <laughs> ผสมได้แบบโคตรดีเลยแต่บางทีแบบอารมณ์ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วก็ผสมได้เหี้ยมาก ขอโทษคำหยาบอธิบาย เอ่อ นี่นะครับก็เป็นรูปที่ ผมก็มันก็สวยใช้ได้นะแต่ว่ายอดวิวใน TikTok อะคือเหี้ยมาก โอ้ยขอโทษคำหยาบครับ รูปนี้ก็ขึ้นเขาครับ <laughs> ขึ้นเขาแบบเหนื่อยมากผมบอกอยู่นะรูปนี้เหนื่อยมากสำหรับการสำหรับวิดีโอนั้นไปดูใน TikTok ได้ รูปนี้ก็คนละมิติ <laughs> คนละมิติ ใช้ได้แล้วก็สวยอยู่ แต่ส่วนตัวไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แล้วก็รูปนี้นะครับเป็นรูป Spider-Man No Way Home ก่อนที่ ก่อนที่อ่าเขาเรียกอะไรตัวอย่างจะออกนะฮะแต่ว่าเพื่อนโพสสีแดงๆด้วยคือแบบ TikTok มันคิดว่าเป็นเลือดด้วยแล้วก็ แล้วก็ไม่ได้ลง TikTok แบน แบนทั้งสามครั้งเลยผมลงสามครั้งแล้วแบนทั้งสามครั้งเลยผมบอกโอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่องบินเราหมดแล้ว หมดแล้วนะครับสำหรับรูปนี้เล่มต่อมาฮะเป็นเล่ม sketch ภาพนะฮะเดี๋ยวปรับกล้องลงก่อนอันนี้สมุดเล็ก ก็เป็นเล่มที่ใช้ ในการ sketch ภาพนะนี่จะเป็นช่วงที่ผมทำวิดีโอนะครับก็คือ ทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวเออใช่เป็นช่วงที่ผมทำวิดีโอพวกตัดต่อตามเพลงอันนั้นนะใช่ อันนี้เป็นช่วงที่ป๊อปป๊อปแคทกำลังดังนะครับคือแบบดังในช่วงค่ำคืนนะแต่ก็ก็ก็ไปเร็วเหมือนกัน ดังเร็วหายเร็วนะ แล้วก็เป็นการ sketch นักเทนนิสนะที่เห็นในอินเทอร์เน็ต นี่เป็นการวาดภาพจมูกทั่วไปเล่นๆนะ ก็ sketch ภาพเล่นๆนะครับพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงที่แบบ Squid Game ดังนะครับแบบแบบดังมากๆเลยด้วยนะก็เออประมาณนี้แหละจะพูดอะไรมาเนี่ย อันนี้ก็เป็นหมายเลข ศูนย์หกนะ อุ๊ย เดี๋ยวเป็นรอยว่ะโดนไอ้นี่แน่เลย เดี๋ยว รูปต่อมานะเป็นการวาดเป็นการ sketch ภาพ Billie Eilish นะ Billie Eilish แต่ว่าโคตรเหี้ยมากดู เป็นการจับจับตำแหน่งที่ผิดพลาดอันนี้เป็นรูปคนผู้หญิงในอินเทอร์เน็ตเหมือนเดิมนะ นี่ก็ผู้ชายในอินเทอร์เน็ตอันนี้เป็นทุกคนรู้ไหม Billie Eilish เหมือนเดิมฮะเป็นแฟนตัวยง Billie Eilish ต่อมาก็ลิซ่านะครับใช่ sketch ภาพสิบนาทีนะครับผมบอกเลยว่าสมุดเล่มนี้ผม sketch ภาพเป็น challenge สิบนาทีนะใช่ทุกทุกภาพเนี่ยเป็นสิบนาทีแต่ว่าเวลาวาดเนี่ยมันเกินนั้นอยู่แล้วแหละมันเกิน สิบนาทีบ้างสิบห้านาทีบ้างอะไรเงี้ย นี่จะเป็นหน้า นี่ก็ร้องไห้จะไปร้องทำไม อันนี้ไม่ได้วาดตามอารมณ์นะแค่อยากวาดเฉยๆเออ แบบไม่ได้รู้สึกเศร้าแล้ววาดนะคือแค่วาดเฉยๆอะไรเงี้ย ต่อมานะจะหมุนไปจะหมุนไหมทำไมกูวาดรูปอย่างนี้เนี่ย โอ้โหยิ้มใหม่อันนี้เป็นจัสมินนะบางคนบอกว่าดูแก่นะแต่ผมก็ไม่ได้นะ มันก็เป็นรอยยิ้มอ่ะมันเป็นรอยยิ้มอ่ะ ถ้าลบออกว่าจะเป็นไงวะ เออมันก็ได้นี่หว่า ไม่แก่แล้วมั้ง ใช่ไม่แก่แล้ว มันเป็นรอยยิ้มอ่ะเออ วาดตามความจริง <laughs> ส่วนนี้ก็จะเป็นครูบางแก้วนะเออ ส่วนนี้ก็จะเป็นคลิปนี่เป็นรูปสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ใช่เพิ่งวาดสองวันนี้เอง <laughs> เป็นรูปสุดสุดสุดท้ายนะรูปที่ผมวาดค่ำคืนนะใช่ อันนี้ก็จะเป็นช่วงคริสต์มาสนะช่วงคริสต์มาส สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ วันที่สิบห้านะจะวาดช่วงวันที่สิบห้า อันนี้ก็จะเป็นผู้หญิง นะครับประมาณนี้ไม่มีอะไรมากหรอกเป็นการ sketch ภาพเล่นๆนะฮะอันนี้จะเป็นจิงนะใครเคยดูอนิเมะเรื่องนี้มั้ง สุดยอดมาก ต่อมาก็การ sketch ภาพการ์ตูนเล่นๆนี่แหละ ใช่ แล้วก็หมดแล้วใช่ปะตามที่จำที่จำได้นะใช่หมดแล้วแล้วก็เหลืออีกเยอะเลยนะฮะ ซื้อมาเยอะจิ๋มหายแต่ไม่เคยได้ใช้หมดสักทีโอ้ดูเก้าอี้ อืมเปื้อนมาก ทีนี้เรามาถึงกระดาษกันบ้างนะฮะอันนี้เป็นกระดาษรูปแรกเลยนะครับที่ผมบอกเขาเรียกว่า รูป พวกแรกๆเลยที่แบบเป็นการจับจับตำแหน่งเออใช่จับตำแหน่งปุก จับตำแหน่ง ปากจมูกตาอะไรพวกเนี้ยเออนี่เป็นรูปแรกๆเลยเฮียมาก ส่วน ส่วนนี้นะเป็นคนเป็นคนรับจ้างนะครับแต่ว่าอยู่ไกลเกินที่จะส่งไปถึงนะก็เลยวาดฟรีแต่ว่าไม่ได้ส่งก็เป็นการวาดให้ฟรีแล้วก็ให้เขาเนี่ยถ่ายรูปไปแล้วให้เขาไป พิมพ์เอานะฮะใช่ประมาณนี้ นี่ก็เหมือนกันนะ ส่วนนี้ก็เป็นรูปอาลีนั่นเองนะครับ ใช่ใส่ใส่ถุงใส่ใส่ อาลีนะครับยังไม่ตอบจนถึงทุกวันนี้นะครับตั้งแต่สควีมออกนะฮะก็วาดมาจนถึงตอนนี้นะเดี๋ยวขึ้นภาพเอออาลียังไม่ได้ตอบเลยนะว่าจะทำคลิปอยู่แต่ว่า ช่างมันเถอะปล่อยให้อย่างนั้นแหละ นะอาลียังไม่ได้ตอบเลย ก็เก็บไว้ อันนี้เป็นรูปคุณจัสมินนะฮะใช่คุณจัสมิน ดาว TikTok นั่นแหละ อันนี้เป็นรูปโอไฮยอกนะเออใช่หรือหรือเปล่าวะ เอ่อหมายเลข ศูนย์หกเจ็ดใช่ปะโดยใช้เอ่อสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมวาดแต่ว่า มันดูน่ากลัวมากดูหน้าแตกๆไงดูหน้าแตกๆยังไงไม่รู้ อันนี้เป็นรูปบรูซลีนะก็แล้วก็อีกฝั่งก็จะเป็นโดนัลด์ทรัมป์นะ มีพี่น้องของพี่อยู่ที่ ยู เอส นะฮะเขาซื้อไปเขาเขาซื้อเขาว่าหนึ่งร้อยดอลลาร์เลยนะเว้ยเออหนึ่งร้อยดอลลาร์เลยนะแต่ว่า แต่ว่าที่จริงเขาไม่ได้ซื้อหรอกเขาอยากจะสนับสนุนพี่ด้วยอะไรเงี้ยเขาก็เลย เขาก็เลยรับอันนี้ไปแล้วก็ให้หนึ่งร้อยดอลลาร์อันนี้ก็ บลาบลานะฮะ เยอะเลยนะ นี่เป็นพวกภาพที่แบบแรกๆที่ฝึกแรกๆโอ้ยเหี้ย อะไรวะเนี่ย เป็นพวกภาพที่ฝึกวาดตอนแรกๆนะแบบเป็นพวกภาพที่แบบว่าฝึกวาดอ่ะเข้าใจว่าเป็นภาพฝึกอ่ะ ที่แบบตอนนั้นยังไม่ได้ซื้อสมุดวาดรูปแล้วก็ใช้กระดาษ เอ สี่ อะไรเงี้ย ใช่ นะเออประมาณเนี้ย ยังเหลืออีกเยอะนะนอกจากพวกกระดาษเนี่ยเหลืออีกเยอะเลยนะอยู่ อยู่มันอยู่อีกที่ คำพูด มันอยู่ที่อีกบ้านหลังหนึ่งนะที่ห่างจากเนี่ยเออไปประมาณ สามสี่วันนะเออสามสิบวันอะไรสามสี่ชั่วโมงเออประมาณนั้น ขอบคุณมากนะครับทุกคนก็ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะหมดเพียงเท่านี้แล้วแหละเพราะว่าที่จริงรูปมันเหลือเยอะกว่านี้นะแต่ว่าคลิปมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวเอาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ สวัสดีครับสำหรับปีนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมีความสุขนะครับ เอ่ออะไรจะพูดอะไรดีโตมันไม่น่าจะมีแล้วมั้งมีความสุขกับคลิปอ่าไม่ใช่มีความมีความสุขกับปีนี้นะครับมีแฟนเร็วๆนะครับสำหรับคนที่พร้อมแล้ว <laughs> โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับบ๊ายบาย